เบิ่งได้พุ่น
เพิ่นโชว์เฉลยกันนะครับผม วันนี้นะครับมาที่บึงบูรนะครับบึงบูรราศีสไลด์นะครับผม
แข้งแตกครับ
เพิ่นเจ็บไปคนละแต้มนะครับ
เอา
เอาเฉลยโชว์จะบาดไปนะ นู่นนะครับเฉลยเพิ่น นะครับ อันนี้ค่ายเซียนวัดนะครับเซียนวัดเสียอ้วนนกเขาใหญ่นะครับนกเขาสิงห์นะครับผม เก็บไปคนละแต้มนะครับส่วนสตาร์นะครับเฉลยหายนะครับนำหาบ่พอนะครับ
เส้นวัดนกเขาแขก
<laughs>
มันเป็นไปได้จั่งใดวะ แต่เบิ่งคลิปแต่เบิ่งคลิป
เดี๋ยวจะลงคลิปไปเบิ่งที่หลังนะครับผมในกระฝากติดตามคือเก่านะครับ
ข้อยว่ามันหลุดว่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสตาร์นะครับวันนี้นะครับ เดินทางมาที่บึงบูรนะครับผม จังหวัดราศีสไลนะครับ โอ้กว่าสิลงให้พี่น้องเลย นะครับ นู่นนะครับดึงมาจาก ป่ายางพารานะครับผม กับสตาร์นะครับ ฝึกไว้นะครับเผื่อได้ไปงานแข่งนะครับผม เอา นกเฉลยเขาไปใส่ละฮัน เอา เฉลยเสียนะครับ เดี๋ยวตามหาแป๊บหนึ่งนะครับผม มันบินไปทางไหน ตอนนี้นะครับนำหาเฉลยของเจ้าสตาร์นะครับผม นะครับทีมงานเพิ่นก็ ซอยหานะครับทีมงานเพิ่นซอยหา โอ้นะครับ ข้าแต่ ก้มมาโทรศัพท์นะครับลืมเนี่ย ว่าลงใส่นะ ตาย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  บ่ได้กำขานะเพื่อนพี่น้องเลย ติดแล้วก็เฉลยหาย บ่วงกระ